วันนี้เราก็จะมานี่นะคะมาเปิดเพลงตราบลมหายใจสุดท้ายนะ น่าจะมา จะเปิดแล้วนะ มาดูกันนะทุกคน นี่จะเปิดด้วยนี่น่ากลัวมากทุกคนดูดูนะ นี่โคตรน่ากลัวเลย ทุกคนน่ากลัวนะ เดี๋ยวรอดูเองทุกคนภาพยนตร์เลยนะ เหมือนหนังเลย คนนี้นะ เพลงตราบลมหายใจสุดท้ายนะครับดูตรงนี้เลยนะ เสียงน้องผมหน่อย
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน
นี่เขาเช็คกัน
ยามการเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา ดังแมงมุมที่วางสายใย
ดัง ลม หายใจ
กลับติดใยที่ตนสร้างมา
ที่ใจ คนสร้างมา
เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป
อยู่ในโลก ไม่หลุดพ้น ไป
ห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมา
ห่วงพบจะลง ใจ ใจที่เกิดมา
ในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลา
ในสถานที่แบกมากำลังเสื่อมสลาย
ย เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง
ต้อง ดูให้ความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกายเกือบ
จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน
ลมหายใจสุดท้าย มันจะมีแค่นี้คนห้าห้าจุดสองสองถึงห้า
หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา
เราทั้งหลายทั้ง เกิดมาแบบตันหา
ดังแมงมุมที่วางสายใย
นม กับติดใจที่ตนสร้างมา
กลับติดใย ที่ตนสร้างมา เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป
ในโลกา โอ้โหไม่ไม่น้องกันด้วยอ่ะ
แห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมา
เขาไม่เห็นศพแน่นอนทุกคน
ในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลาย เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิ
สลายทุกคน
น เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย ที่เคลื่อนไหวในลมหายใจ ที่มีแต่ปัญญา
เพลงสมาธิทุกคน เดี๋ยวเราดูตอนตอนจบนะ
หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง เราทั้งหลายต่างถูกรัดรึงด้วยกามและตัณหา ดังแมงมุมที่วางสายใย กลับติดใยที่ตนสร้างมา เกิดวนอยู่ในโลกาไม่หลุดพ้นไป ห่วงแห่งภพจบลงที่ใจเห็นภัยที่เกิดมา
คนยาก
ในสังขารที่เคยแบกมากำลังเสื่อมสลาย เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง
บ๊ายบายนะนี่นะทุกคนดูหลังค่ะ
จากความจริงของเมืองแห่งกาย ตราบที่ลมหายใจสุดท้ายจะคืนสู่ดิน เปิดดวงตาเห็นความสัตย์จริง จากความจริงของเมืองแห่งกาย
ลองแสดงดู
ที่เคลื่อนไหวในลมหายใจ ที่มีแต่ปัญญา